สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวราศีกันย์นะคะ ประจำเดือนกันยายน สองห้าหกเจ็ด นะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มกันที่พลังงานของชาวราศีกันย์ก่อนนะ โอเคค่ะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็น Page of Pentacles นะคะ คุณมีใจรักที่มั่นคงนะ ถ้าคุณได้รักใครแล้วก็ถือว่า อ๋อ เขาเรียกเปลี่ยนใจยากเนาะในตรงนี้ ห้าเหรียญขึ้นมาค่ะ Eight of Pentacles อ่า ช่วงที่ผ่านมาอาจจะรู้สึกว่าขาดการดูแล take care จากคนรัก หรือว่าอาจจะมีเวลาที่จะหวานแหววโรแมนติกกันน้อยลงอะค่ะ Eight of Pentacles เนาะ คุณมีโชคมีลาภเข้ามาในช่วงเดือนนี้เนาะ อาจจะเป็นโชคลาภจากคนรักอะค่ะ ก็เป็นไปได้สูงเช่นกัน แล้วก็ The Sun นะ อืม ความรักความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่คุณมุ่งหวัง คุณคาดหวังถึงความสัมพันธ์ที่แบบ เหมือน อ๋อ happy ending มีความสุขอะ ไม่อยากให้มันสะดุด ไม่อยากให้มีปัญหากันนะคะ The Moon แต่ก็มีเรื่องไม่สบายใจเกี่ยวกับคนรักอะค่ะ ยังไงแล้วมันสอดคล้องกันเนอะ อาจจะเป็นเรื่องที่อาจจะรู้สึกว่า เออ เขามีเวลาให้กับคุณน้อยลง หรือว่าไม่ค่อยได้เจอกันในช่วงนี้งานเข้างานเยอะ อาจจะทำให้รู้สึกคิดถึง รู้สึก เอ่อ กลัวความสัมพันธ์จะสั่นคลอนนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นกันเนาะ อ่า Temperance เข้ามาค่ะ ตัวคุณเองยังไงแล้วรักนี้คือ อยากไปให้สุดทางรักเลยค่ะ เพราะว่ามัน เหมือนอุปสรรคปัญหาที่เข้ามา มันเข้ามาก็ เขาแหละ มันเข้ามาได้ เดี๋ยวมันก็ออกไปได้เนาะ ชาวกันย์พร้อมที่จะสู้สุดใจกับเขาคนนี้ The Devil ค่ะ เป็นความรักลุ่มหลงนะคะ บอกเลยว่าเขาคนนี้ทำให้คุณแบบอยากอยู่ใกล้ๆ เขาเป็นคนมีเสน่ห์มากๆอะค่ะ สำหรับชาวราศีกันย์เนาะ หกไม้นะคะ คู่ที่โกรธกันนะคะ จะได้กลับมาคืนดี return จะได้กลับมาคุยกันใหม่ ได้กลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะ Eight of Wands ค่ะอืม มันจะเข้าใจกันได้มากขึ้นกว่าเดิม หรือว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมาอาจจะแบบว่า เอ่อ มีไม่ค่อยได้เจอกัน แล้วก็มีการน้อยน้อยใจ หรือว่ามีเรื่องไม่เข้าใจกันมาก่อนหน้านี้ ใน เอ่อ จากช่วงเดือนนี้ไปอะค่ะ จะดีขึ้นในช่วงนี้ เอ่อ ในช่วงเดือนนี้จะดีขึ้น จะได้ ได้คุยกันมากขึ้น ได้ปรับความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ ห้าถ้วย อืม แต่ก็อย่างที่บอกค่ะ มีเรื่องไม่สบายใจ มีเรื่องที่กังวลใจเข้ามาในตรงนี้ อาจจะเป็นเรื่อง เอ่อ ความหวั่นใจ ความหวาดระแวง หรืออาจจะเป็นเรื่องการที่ห่วงคนรักก็ได้เนาะ เพราะว่าอาจจะทำงานเยอะงานยุ่งงานมาก จนตัวคุณเองรู้สึกห่วงใย รู้สึกอยากที่จะเทคแคร์ดูแลเขามากขึ้นกว่าเดิมอะค่ะ อืม ด้วยพลังงานของชาวราศีกันย์ในช่วงนี้ก็บอกเลยว่า ชาวราศีกันย์ในหลายๆคนนะคะ เอ่อ มีการปรับความเข้าใจกันกับคนรักที่อาจจะมีเรื่องระหองระแหงกันมาก่อนหน้านี้ หรือชาวราศีกันย์ในหลายๆคนนะคะ เป็นอะไรที่ได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ ได้กลับมาเคลียร์ใจกันใหม่ แล้วเหมือนไปต่อในความสัมพันธ์นี้ และในหลายๆคนบอกเลยว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะได้แบบเพิ่งเริ่มต้นแบบตกลงปรงใจที่จะคบกันเป็นแฟนอย่างชัดเจนเนาะ ตกลงที่จะคบกันแบบจริงจังอะค่ะ ก็ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เอ่อ มันอาจจะมีเรื่องกังวลใจบ้าง เรื่องหยุกหยิกกวนใจบ้าง แต่ก็ถือว่าไปได้แบบเรื่อยๆเนาะ ยังคงพัฒนาความสัมพันธ์กันได้แบบต่อเนื่องอะค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูพลังงานของเขากันนะคะ ว่าพลังงานของเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ย หกเหรียญค่ะ The Tower เขาก็เป็นคนที่ดูแล take care คุณดีนะคะ Queen of Cup แปดถ้วย เก้าดาบ อ่า ในช่วงนี้เขาก็อาจจะมีเรื่องที่ เอ่อ มีปัญหา มีประเด็นที่เขาต้องแก้ไขนะคะ ที่เขาต้องสะสาง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเนาะ หรือเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยแหละค่ะ อาจจะเกิดความไม่เข้าใจกันได้ เกิดความผิดใจกันได้ และกลายเป็นเรื่องราวที่จะทะเลาะกันได้ หรือในช่วงนี้ ตอนนี้ เดือนนี้ คนรักอาจจะมีข่าวดีมาให้กับชาวราศีกันย์นะคะ นี่ก็เป็นไปได้เช่นกันนะ แต่ถ้าถามว่าตอนเนี้ยเขาก็มั่นคงกับคุณแหละ แต่เหมือนเขาเคยอกหัก เคยผิดหวังมากับเรื่องความรักเนาะ อืม ณ ตอนนี้ที่เขามาเจอกับชาวราศีกันย์ก็ถือว่า เขาก็เหมือนเปิดใจแล้วอะ เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างที่เขา เอ่อ คิดกับชาวราศีกันย์นะ ตอนนี้มันเป็นความแบบมั่นคงอะ มันเป็นความจริงจังที่เขามีให้อะค่ะ อืม แต่ถ้าช่วงเดือนนี้ก็อาจจะมีเรื่องเครียดๆเนาะ ที่เขาเหมือนคิดในหลายๆอย่างอะ พอเก้าดาบขึ้นมามันเป็นสภาวะแวดล้อมรอบๆตัวค่ะ ที่ทำให้เขาเครียดได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพ่อแม่พี่น้องเนาะ เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องงานนะคะ เป็นไปได้หมด Page of Pentacles แปดเหรียญ แต่ยังไงแล้วเขาก็ เรียกอะไร รักมีใจให้กับคุณอย่างที่มิกาบอกเนาะ มันเป็นช่วงเวลาที่เขาก็พยายามที่จะปรับตัวค่ะ มีเวลาหรือ เอ่อ เขาไม่มีเวลาเขาก็หมั่นที่จะพยายามที่จะหาเวลาดูแล take care หรือว่าหาเวลาที่จะหวานแหววโรแมนติกกับ ชาวราศีกันย์นะคะ อืม เจ็ดเหรียญ อย่างที่มิกาบอกเนาะว่าช่วงนี้เขามีเรื่องต้องคิดน่ะ The Magician สองเหรียญ อ่า ค่ะ เขาบอกเลยว่ายังไงแล้ว ถ้าพูดถึงเรื่องใจอะเขามีให้คุณอยู่แล้วล่ะ เพราะทั้งเนี่ย ทั้ง Page of Pentacles ทั้งตัว เอ่อ The Magician ขึ้นมา ไม่ว่าจะมีปัญหามีประเด็นอะไรเข้ามาค่ะ เขาก็พยายามที่จะปรับ เขาก็พยายามที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อรักษาสถานะความสัมพันธ์นี้ไว้เนาะ เขาเป็นคนมีเสน่ห์มากๆค่ะ ในตรงนี้ก็ให้ระมัดระวังเรื่องปัญหาเรื่องความหึงหวงนะ บางทีบางครั้งมันอาจจะไม่มีอะไรในกอไผ่ แต่เหมือนด้วยบุคลิกของเขา เนื่องด้วยจากไม่มีเวลาด้วย อาจจะทำให้เป็นเรื่องเข้าใจผิดกันได้ ก็ต้องระมัดระวังนะคะ สองเหรียญขึ้นมายังไงแล้วความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะ ให้โกรธให้น้อยให้งอนกันยังไงก็ยังถือว่ายังปรับความสัมพันธ์กันได้ ยังสามารถคุยกันได้เนาะ ตัดกันไม่ขาด เพราะ เหมือนเรื่องใจเนี่ยทุ่มไปแล้ว ต่างคนต่างมีใจให้กันมั่นคงในความสัมพันธ์แล้วอะค่ะ เรื่องทะเลาะเป็นเรื่องงอนๆนอยๆกันมากกว่า เพราะสุดท้ายแล้วก็คุยกันได้เคลียร์ใจกันได้ ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเขาคิดกับคุณยังไงเอ่ย เขารักคุณไหมเอ่ย เขารักเขามีใจให้กับคุณไหม อ่า สองไม้ค่ะ Queen of Swords The Hermit เขารักเขามีใจนะ แต่เขาเป็นคนเก็บความรู้สึกอาจจะไม่ค่อยแสดงออกด้านความรักอะค่ะ แต่ถ้าเขาคบใครแล้วคบยาวๆมั่นคงเนาะ แต่อาจจะคิดเรื่องแต่งงานช้านะ หรืออาจจะแบบดูนิ่งๆ ดูไม่แสดงออกอารมณ์ด้านความรักอะ แต่จริงๆแล้วเขารักเขามั่นคงนะ ห้าไม้ค่ะ แล้วก็ Queen of Pentacles อ่า ยังไงแล้วเขารักเขารู้สึกดีกับคุณ เขามีใจให้กับคุณ คุณเป็นเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างของเขา คุณตอบโจทย์ในหลายๆด้านใน เขาเรียกตรงสเปคตรงไทป์ตรงใจเขาค่ะ ก็บอกเลยว่าเขามีใจให้กับคุณนะคะ ชาวราศีกันย์ อ่า มาดูกันค่ะ คู่ที่โกรธกันงอนกันอยู่ เป็นยังไงบ้างเอ่ย จะปรับความสัมพันธ์กันได้ไหม อืม Page of Wands ค่ะ Strength ไม่มีวันใดเลยนะที่อยากจะห่างกัน การโกรธกัน การงอนกันยิ่งทำให้รักกันมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ Temperance ไม่อาจจะตัดกันได้นะ สุดท้ายแล้วเดี๋ยวก็กลับมาวนเวียน กลับมาคุย กลับมาคืนดีค่ะ สามเหรียญขึ้นมา เดี๋ยว Hierophant ขึ้นมา ตัดไม่ขาดนะคะ เป็นเรื่องของ งอนเพื่อจะกลับมารักกันมากกว่าเดิมมากกว่าในตรงนี้ยังไงแล้ว เคลียร์ใจกันได้ คุยกันได้ ปรับความเข้าใจกันได้ค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นมานะคะ อ่า ห้าไม้ เก้าดาบ อาจจะมีเรื่องราวที่ไม่เข้าใจกัน เรื่องราวที่มันเหมือนเป็นอุปสรรคเป็นปัญหาเข้ามาให้คุณทั้งคู่ได้แบบขัดแย้งกันนะคะ เจ็ดเหรียญ ทำให้ไม่สบายใจเนาะ ทำให้มีการทะเลาะกันเกิดขึ้น The Tower ในช่วงนี้ให้ระมัดระวังนะคะ ปัญหาเล็กๆจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ หรือเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องจะกลายเป็นเรื่องเนาะ อืม จะทะเลาะกันจนเหมือนกับว่า งอนกันไป เอ่อ งอนกันไปแล้วก็เป็นอะไรที่ไม่สบายใจในครั้งใหญ่อะ สำหรับชาวราศีกันย์กับคนรักนะ Queen of Wands แต่ถามว่ายังมั่นคงไหม ยังมั่นคงอยู่นะ Judgment ค่ะ อืม โกรธกันได้ไม่นานนะ The Hermit เดี๋ยวก็ได้ปรับความเข้าใจกัน แล้วเหมือนบางทีบางครั้งอะ เป็นเรื่องความเข้าใจผิดกันด้วยเนาะ เพราะเรื่องด้วยตัวเขาเองอาจจะเป็นคนไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกอะค่ะ บางทีบางครั้งก็ทำให้ชาวราศีกันย์อึดอัดเหมือนกันเนาะ และอีกนัยหนึ่งอะค่ะ คุณกับเขาเป็นคนที่นิสัยเหมือนกัน มันก็เลยทำให้แบบคิดอะไรเหมือนกัน ทำอะไรเหมือนเหมือนกัน พอโกรธก็โกรธเหมือนกันในตรงเนี้ยก็ต้องระมัดระวังเนาะ พยายามที่จะใช้เหตุผลในความรักให้มากๆค่ะ คุยกันให้มากๆเนาะ เพื่อจะให้ออกบรรยากาศของความสัมพันธ์มันดีขึ้น มันไม่ตึงเครียดนะคะ และมันจะได้สร้างความเข้าใจกันด้วย จะได้ไม่เข้าใจผิดกัน จะได้ไม่ทะเลาะกันเนาะ Nine of Cups ค่ะ ยังไงก็ ยังรักอะ รักก็รัก กุ้มก็กุ้มอะค่ะ ในตรงนี้ สี่ดาบขึ้นมาเนาะ สิบดาบ อ่า จะเคลียร์กันได้ไหมเอ่ย ในปัญหาที่จะเกิดขึ้นในแนวโน้มความสัมพันธ์เนาะ มันเหมือนกับเป็นเรื่องไม่คาดคิดไม่คาดฝัน เป็นเรื่องที่ไม่คิดว่าจะโกรธกันก็โกรธกันน่ะ อืม แต่ก็มันเหมือนกับโกรธกันไม่นานหรอก เดี๋ยวก็ได้ ได้คุยได้เคลียร์ใจกัน แต่เพียงแต่ว่ามันทำให้คุณเครียดค่ะ ชาวราศีกันย์ โอเคค่ะ ขอดูพลังงานหน่อยค่ะ ว่าจะเครียดกันนานไหมเอ่ย ยังไงดีนะ ยังไงบ้างเอ่ย เก้าเหรียญขึ้นมาค่ะ เป็นเรื่องของเวลาเนาะ เป็นเรื่องของเหมือนกับอาจจะเกิดการงอนกันนอยกันน้อยใจที่เขาไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณ หรือคุณกับเขาจะไม่ค่อยได้เจอกัน ไม่ค่อยได้แบบ เทคแคร์กัน ไม่ค่อยได้ดูแลกันนะคะ มันอาจจะเกิดความนอยความน้อยใจความหวาดระแวงเกิดขึ้นได้แล้วทำให้เป็นประเด็นนะ สี่ไม้แต่คุณก็ยังมั่นคงนะ คาดหวังถึงการสร้างครอบครัวด้วย เพราะว่าสิบถ้วยขึ้นมาตอกย้ำนะคะ ยังไงแล้วบอกเลยว่าโกรธกันได้ไม่นาน เดี๋ยวก็ได้ปรับความเข้าใจ เดี๋ยวก็เคลียร์กันได้ค่ะ เพราะว่าพลังงานของความรักยังมั่นคงอยู่เนาะ ยังไม่เปลี่ยนใจค่ะ Queen of Cups ยังไม่เปลี่ยนใจ ยังไม่เปลี่ยนแปลง Strength มีปัญหามากแค่ไหน คุณก็ยังเลือกเขาคนนี้แหละไว้ข้างๆกายคุณนะ อืม The Hanged Man ก็บอกเลยค่ะว่า คือมันมีเรื่องกุ้มเรื่องนอยแหละ แต่สุดท้ายแล้วมันจะผ่านไปได้ค่ะ ด้วยความรักที่คุณมีให้เขา เขามีให้คุณ อย่างที่บอกค่ะว่าคุยกันด้วยเหตุผลให้มากๆ เพื่อจะลดไอ้ตรงข้อ เอ่อ ข้อที่ไม่เข้าใจกัน ที่จะทำให้เป็นปัญหาที่จะทำให้มีประเด็นกันมันจะได้ลดลงอะค่ะ ก็ถือว่ายังปรับกันได้ยังจูนกันได้ความสัมพันธ์ยังมั่นคงอยู่นะ เพียงแต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นน่ะ เอ่อ เขาเรียกอะไร มันมี มันจะได้เตรียมตัวที่จะรับมือกับมันนะคะ ในตรงนี้เนาะ ถ้าฟังมิกะไปแล้วนะ อืม โอเคค่ะ ยังไงแล้วมิกะก็ขอให้ชาวราศีกันนะคะ สมหวังในความรักนะคะ และกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ